สวัสดีครับ พบกับเราช่อง Elephant Thailand ฝากกด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้เป็นช่วงเช้า ประมาณสัก เอ่อตีห้าครึ่งครับ มีฝนรินลงมา ว่า อันนี้คุณพ่อไปเกี่ยวหญ้ามาสองรอบนะครับ วันหนึ่ง ผมก็ถามว่า เอ๊ะทำไมคุณพ่อไปเกี่ยวหญ้าสองรอบ เพราะว่าแกบอกว่า แกไม่ได้ซื้อสับปะรด ช้างต้องกินก็คือ เช้ารถหนึ่ง เย็นก่อนนอนก็อีกรถเข็นหนึ่ง เพราะว่าเราไม่ได้สั่งสับปะรดไงหญ้ามันเขียวพอเกี่ยวพอมีให้ช้างอยู่แค่ขยันนะพูดง่ายๆขยัน เออเจ๊จะเอากินดอก ฝนรินแป๊บเดียวนี่เต็มหลังบ้านเลยนะ ผมไม่ชอบหน้าฝนอย่างนี้ครับ มันชื้นมันแฉะครับ ชอบแบบแห้งๆ แต่ว่าขอแค่ให้มีน้ำเยอะก็พอ พอจะไปเกี่ยวหญ้ากันละเสื้อจระเข้คุณคุณนะ
เอาหลายๆเลยเสือหลายๆเลยหอบหลายๆเลยมันกินนะ
ช่วยเอามาเจ๊เอาสวยเออเอาอ่ะหอบอ่ะ
หันหอบเลยหันหอบเลย
ถ้าเราหอบเล็กกว่านี้ครับ เจ๊ลำพูนเขาจะหอบไปให้ย่าถึงพื้นเลยมันเขากินดีมากเลยถึงสมัยก่อนนะผูกลำพูนผูกไพบูลย์อยู่บริเวณนี้คนคนละมุมมอมแมมก็จะขี่ไปข้างบนนะครับ ขี่ไป ขี่ไปล้างให้คุณพ่อ แล้วจะไปดูสมบูรณ์ไปดูพังไข่มุก แล้วจะมาสัมภาษณ์ เอ่อช้างช้างที่ตกงานฝั่งนี้ครับ ประมาณสิบกว่าเชือกได้ครับ ว่าเขาอยู่กันยังไงอยู่กินกันยังไงอะไรยังไงนะฮะ เจ้นี่ผสมพันธุ์เรื่อยๆครับผสมพันธุ์ทั้ง นิ้งหน่อง แล้วก็ทั้งพายเบิร์ดนะครับแต่ว่ายังไม่ ยังไม่ติดเลยอะ ส่วนแม่ของบัวบานเอาไปบ้านก็ยังไม่ติดนะครับ อืม การผสมพันธุ์ช้างเหมือนเราเดาเอาอะเดาแบบ เดา เดาว่าจะติดไหมอะ นี่มาดู เจ้นี่ก็เป็นช้างป่าสมัยก่อน ดูจากรอยคอ ก็ขาหลังที่ เออ ขาหลังที่มีข้อรัดนะครับ ส่วนมูลของเจ้ก็ ยัง เขาเรียกอะไรยังละเอียดอ่ะ ยังแข็งแรงดีนะครับ นะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห เจ้เริ่ม เริ่มแก่แล้วด้วย จะไปหางแหว่งกันเจ้ อืม พ่อจะไปเกี่ยวหญ้า เกี่ยวไซส์วันนี้พอ
นี่ลาดยางไงนี่แหละทาง
พอกลางเหรอ
เออแค่เออเท่านั้นแหละ
ไปเกี่ยวข้างหน้าสวนนี่ครับ ภารกิจของ ควานช้างที่นี่ก็คล้ายๆอยู่ที่หมู่บ้านช้างครับแต่ว่า อาจจะเร่งรีบ กว่าที่หมู่บ้านช้างหมู่บ้านช้างมี สวนหญ้าเป็นของตัวเองไปตัดมาแป๊บเดียวแต่นี้ ต้องรีบนะครับบางทีถ้าเป็นหน้าแล้งเนี่ยเราไปเห็นหญ้าสวยๆไว้เราต้องรีบไปอ่ะ ไม่งั้นกลัวคนอื่นจะไปตัดหน้าเราผมเคยครับหลายครั้ง ไปดูไว้โอ้โห พรุ่งนี้จะเกี่ยว ให้ช้างได้ประมาณรถใสหนึ่งพอดีแต่พอขี่รถไป สายๆเรียบร้อยครับ หายหมดเลยแล้วก็ต้องขี่หาหญ้ามันเสียเวลาครับ แต่ต้องรีบเพราะว่า เออหือน้ำไหลแล้ว เราเข้างานนะเก้าโมงเช้าเก้าโมงครึ่งเราต้องไปเกี่ยวหญ้าให้เสร็จ ล้างช้างให้เสร็จไปล้างสาย ไปล้างสายสายยังไม่ไม่ค่อยว่างเพราะมีช้างอ่ะหลายเชือกที่ใช้น้ำเราไปก่อนนะได้เปรียบ ยิ่งไปเช้ายิ่งได้เปรียบนะครับยิ่งเกี่ยวหญ้าเช้ายิ่งได้เปรียบยิ่งตื่นเช้าก็ยิ่งได้เปรียบ ครับ เอ่อกลับมา แปดโมงก็อาบน้ำ แล้วก็ไปทำงานเป็นประจำของพ่อแต่ว่าของสไตล์พ่อจะเป็น ไปเกี่ยวหญ้า เอาหญ้าไปไว้ แล้ว กลับมาอาบน้ำ อาบน้ำเสร็จ ขี่ช้าง ไปทำงานไปล้างช้างเสร็จอยู่นู่นเลยทำงานเลยอันนั้นคือสไตล์ของพ่อนะครับ แล้วแม่อยู่ไหนแม่ เฮ็ดยัง มาดูน้ำครับมาดูน้ำ น้ำเต็มข้างหลังเลยด้วยนู่นซูมไปไกลๆครับ ฝนตกแป๊บเดียวน้ำเต็มเลย ต้นไผ่ที่สวยนะ เป็นความบังเอิญครับที่คุณตาแก เอาไผ่ไปเสียบไว้แกกลัวดินแกพังแกเอาไผ่ไปเสียบ เสียบเสียบเสียบเป็นทางเลย แล้ว ขยะมูลช้างหรือว่าเศษอาหารน่ะเศษหญ้าน่ะแกจะทิ้งลงประมาณ ข้างข้างคลอง ทิ้งลงข้างคลองมันก็จะหมักหมมกันไปเรื่อยๆครับต้นไผ่ดันเกิด นี่ ก็เลย นี่แหละเป็นมรดกถึงทุกวันนี้ อยู่ข้างคลอง เอาไว้ให้ช้างกินเวลาท้องเสียมันจะมีต้นมะเดื่ออยู่ฝั่งนี้มาคอยดู ต้นนี้ก็เอาไว้กินเวลาช้างท้องเสียเหมือนกันครับ ต้นมะเดื่อ มันข้ามไปไม่ได้นะ ต้นมะเดื่ออยู่ฝั่งนู้นเลย เนี่ยเลยต้นต้นกระถินหรือว่า คนอีสานเรียกผักกระเฉดไปครับ เวลาช้างท้องเสีย ผมก็จะข้ามไปตัดนะครับ หรือว่าพวกต้นขนุน ต้นอะไรต่างๆนานา เวลาฝนตกมันก็จะแฉะอย่างเงี้ยแหละพื้นถนนเนี่ย เจเจ้ทำไมอ้วนจังเลย แต่ว่าเดี๋ยวผมจะขี่เจเจ้ขึ้นไปนะครับฝากกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ ไปหาของกันอยู่ลูก เฮ้ยฟาดก่อนดีกว่า กวาดกัน